ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ จังหวัดอุดรธานีจัดการประชุมคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ การแข่งขันตะกร้อชิงแชมป์โลก คิงส์คัพ ครั้งที่ ยี่สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อวางแนวทางในการประชาสัมพันธ์ นายสาโรจน์แสงอรุณรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุม โดยได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าที่ประชุมแต่ละฝ่ายได้ชี้แจงเรื่องแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์การแข่งขัน ซึ่งคณะกรรมการได้มีแผนประชาสัมพันธ์ทางโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด และเอเชียอัปเดต รายการพิเศษทางช่องหลักส่วนกลาง ทางเคเบิลทีวีในจังหวัดอุดรธานีและเคเบิลทีวีทั่วประเทศ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทางสถานีวิทยุในจังหวัดอุดรธานี สามสิบ สถานี ทางหนังสือพิมพ์ส่วนกลาง เว็บไซต์ และสื่อออนไลน์ต่างๆ โดยงบประมาณในการประชาสัมพันธ์ครั้งนี้ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีได้อนุมัติงบประมาณแล้ว หนึ่งล้านหกแสนบาท ทั้งนี้ค่ะ การแข่งขันตะกร้อชิงแชมป์โลก คิงส์คัพ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะจัดขึ้นในวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุดรธานี แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ ฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน